นายฮัสซันโรฮานีประธานาธิบดีอิหร่านแถลงการในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ หกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติในนครนิวยอร์กของสหรัฐโดยได้ยื่นข้อเสนอให้มีการจัดตั้งกรอบการทำงานร่วมกันกับสหรัฐ พร้อมกับย้ำว่าอิหร่านพร้อมที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาเรื่องปัญหานิวเคลียร์อีกครั้ง ภายใต้กรอบเวลาที่กำหนด และอิหร่านไม่ต้องการเพิ่มความตึงเครียดกับสหรัฐอีกต่อไป และหวังว่าทั้งอิหร่านและสหรัฐจะสามารถเดินหน้าตามวิธีการทางการทูตได้ เนื่องจากสถานะของอิหร่านในตอนนี้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อโลกอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่อย่างใดค่ะ นายโรฮานียังกล่าวถึงผลกระทบที่เกิดจากการที่สหรัฐและสหภาพยุโรปดำเนินนโยบายคว่ำบาตรอิหร่าน โดยเปรียบเทียบกับเมื่อสมัยที่อิรักถูกชาติตะวันตกคว่ำบาตรเช่นเช่นเดียวกัน โดยระบุว่ามาตรการดังกล่าวไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเป้าหมาย หรือบุคคลที่ชาติตะวันตกต้องการคว่ำบาตรแม้แต่น้อย แต่ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือประชาชนผู้บริสุทธิ์นอกจากนี้สิ่งที่หลายคนหวาดระแวงมาโดยตลอด อย่างเรื่องโครงการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้น เขาขอยืนยันตรงนี้ว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นโครงการเพื่อสันติ และอาวุธนิวเคลียร์ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ความมั่นคง และการป้องกันประเทศของอิหร่านแต่อย่างใดค่ะ ถ้อยแถลงดังกล่าวของนายโรฮานีเกิดขึ้นหลังจากที่นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมใหญ่ ยู เอ็น เช่นเดียวกัน โดยระบุว่าสหรัฐพร้อมจะร่วมมือกับอิหร่านด้วยวิธีการทางการทูตเพื่อแก้ไขวิกฤตการณ์นิวเคลียร์ในอิหร่าน เนื่องจากอิหร่านเป็นต้นกำเนิดของความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคมาเนิ่นนาน ซึ่งเขาหวังว่าหลังจากนี้ปัญหาทั้งหมดจะถูกแก้ไขด้วยสันติวิธีได้ แถลงการดังกล่าวของนายโอบามาจะถูกพิสูจน์ว่าทำได้จริงหรือไม่ภายในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นวันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทั้ง ห้า ประเทศ รวมถึงประเทศเยอรมนี จะเข้าร่วมการประชุมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่าน เพื่อหารือกันเรื่องปัญหานิวเคลียร์ ซึ่งมีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีโอบามาอาจจะเข้าพบหารือกับประธานาธิบดีโรฮานีของอิหร่านในเรื่องดังกล่าวด้วย ทางด้านของอิสราเอลก็ออกมาตอบโต้แถลงการของนายโรฮานีโดยทันที โดยมองว่าอิหร่านกำลังเย้ยหยันชาติตะวันตก และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงเกมแห่งการหลอกลวงเท่านั้น นอกจากประเด็นเรื่องอิหร่านแล้วนะคะ ในที่ประชุมสมัชชาใหญ่ของ ยู เอ็น ก็ยังมีการกล่าวถึงวิกฤตการณ์ในซีเรีย โดยนายบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติ ก็ได้เรียกร้องให้ชาติมหาอำนาจทั้งหลาย ยุติการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในซีเรีย ไม่ว่าจะนำไปใช้สนับสนุนฝ่ายใดก็ตาม เนื่องจากการทำเช่นนั้นจะส่งผลให้สงครามกลางเมืองในซีเรีย ยังคงยืดเยื้อต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดขณะเดียวกันนายจอห์นแครีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ ก็มีกำหนดการหารือกับนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียภายในวันนี้ เพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตการณ์ในซีเรียค่ะ